รายงานประจำเดือนมกราคม 2565 กศน.อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี มีดังนี้ กิจกรรมการเรียนรู้อาชีพระยะสั้นเพื่อเสริมสร้างรายได้ 1 สัปดาห์ 1 อำเภอ 1 อาชีพ วิชาการทำเบเกอรี่ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติปี 2565 โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักศึกษากศน.อำเภอมะขามออนไลน์ หลักสูตรการเรียนรู้ออนไลน์ ช่างเสริมสวย โครงการอบรมหลักสูตรจิตอาสาของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ 2565 โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพิ่มทักษะการปฏิบัติงานตามระเบียบงานสารบรรณของบุคลากร โครงการอบรมอาสายุวกาชาดหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุรูปแบบออนไลน์ โครงการอบรมลูกเสือจิตอาสาเชิดชูสถาบัน น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่สถานศึกษาออนไลน์